สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดม.33 ม.39 เฮเพิ่ม 3 เดือนขยายเวลาลดเงินสมทบประกันสังคมวันที่ 21 กันยายนนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคมขยายเวลาปรับลดเงินสมทบกองทุนประกันสังคมเพิ่มอีก3เดือนตั้งแต่วันที่1กันยายนถึงวันที่30พฤศจิกายน2564ลดอัตราเงินสมทบนายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา33จากเดิมฝ่ายละร้อยละ5เหลือร้อยละ 2.5 ของค่าจ้างผู้ประกันตนในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา39ให้ปรับลดอัตราจ่ายเงินสมทบจากเดิมในอัตราเดือนละ432บาทลดลงเหลือ235บาทต่อเดือนโดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่1กันยายน64เป็นต้นไปสำหรับการลดอัตราเงินสมทบเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน64เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของนายจ้างและผู้ประกันตนจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ผู้ประกันตนในระบบจ่ายเงินสมทบลดลง 10,721 ล้านบาทและนายจ้างจ่ายลดลงเป็น 9,629 ล้านบาทส่งผลดีต่อผู้ประกันตนทำให้สามารถนำเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายช่วยเสริมสภาพคล่องได้ประมาณ 945 ถึง 1,575 บาทต่อคนและนายจ้างมีสภาพคล่องขึ้นเพื่อให้ดำเนินกิจการต่อไปได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ